สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ channel ส่วนน้อยร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ วันนี้มาชมกล้วยด่างนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าค่อมนะครับ ด่างขาวสวยมากเลยครับทุกคน ปลูกวันที่3แล้วนะครับ สดชื่นมากนะครับ เพราะว่าน้องเขาแข็งแรงมากเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าไปเจอแบบนี้ก็ราคาเนาะ เลข6หลักหรือเปล่า หลักแสนหรือเปล่า มีท่านผู้ชมบอกว่า โอ้ยเมื่อก่อนนี้นะ ราคาต้นอย่างเงี้ยต้นละเป็นแสนเลย ครับ สวยมากนะครับ นี่ก็มาอัปเดตเป็นวันที่3ที่ปลูกนะครับ น้องก็สดชื่นนะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรง ปลูกลงดินแล้วนะครับ อันนี้แดดร้อยฝนร้อยเลยนะทุกคน แดดร้อยฝนร้อยเลยนะครับ น้องแมวก็อยากออกทีวีนะครับ เอามาปลูกนะครับ เพราะว่า อยากได้มานานแล้ว แต่ช่วงนี้ราคาพอจะจับต้องได้นะครับ ราคาหลักพันนะครับ หลักพันก็พอที่จะจับต้องได้นะครับ เมื่อก่อนหลักแสนก็ซื้อไม่ไหวเนาะ ช่วงนี้ก็เลยเก็บไว้นะครับ เพราะว่า เราสามารถจับต้องได้แล้ว <laughs> สวยสวย ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ปลูกได้3วันนะครับ วันนี้มาที่3ท่านผู้ชมนะครับ ได้เก็บ ไว้บ้างหรือยังนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ